ดูดิ
อยากดูใช่ไหม
โอ้โห โอ้โห
เอ้าดู ก็มีอยู่ช็อตหนึ่งป๊าซื้อข้าวแกงแล้วก็ให้ลูกกินก่อนแล้วเรากินเสร็จแล้วป๊าค่อยมากินพอเห็นอย่างเงี้ย มันทำให้ผมรู้สึกว่าผมเกิดมาเพื่อดูแลเขา
สนับสนุนโดย Kelly Cream เผยผิวสวยดูอ่อนเยาว์จนใครก็ทัก
โคเรคิง Diamond X Series กระทะรุ่นใหม่ล่าสุดจากโคเรคิง
สวัสดีค่ะ เม้าท์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิ้มนะคะ EP นี้เราจะพาไปพบกับพระเอกหน้าไทยขวัญใจเก้งกวาง แล้วก็เป็นผัวทิพย์ในดวงใจของดิฉันอีกคนหนึ่งนะคะ อยากรู้ว่าเป็นใครทรงดีแต่ไม้แต่มือขนาดไหน ตามไปดู น้ำเดิน ดูมือไม้ดูมือไม้เส้นเลือดปูดขึ้นมานิดนึงเก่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 งฉันว่าเก่งเก่งตั้งแต่ปลายนิ้วไปจนถึง จุกจุก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่มายืนทำอะไรครับเนี่ย
ถ้ามอง มันเป็นกีฬาที่ทำให้
ยังไงฮะ
กอล์ฟเนี่ย จากคนซกมกกลายเป็นคนแต่งตัวดูดีเลยนะ
ปกติแล้วก็ไม่ได้แต่งตัวซกมกหรอกครับแต่ว่าชอบ
สไตล์อะไรสไตล์อะไรไหนบอกดิ
เขาเรียกของมือสองอะไรอย่างเงี้ย
อะไรเราใส่อะไรเราใส่อะไร
กางเกงมือสองเสื้อมือสองเกงในมือสองอะไรเงี้ย
มือสองอยากได้ไหม
<laughs>
ไหนนะเสื้อเอาเสื้อเอาจุโอ้โหตายแล้ว
ช่วยยัด ให้หน่อยได้ไหม
อ้าวอ้าว ยัดลงไปขนาดนี้ไหนอะ
เดี๋ยวอาจจะเจอลูกกอล์ฟอีก2ลูกนะพี่
ไม่ได้กลัวลูกกอล์ฟเลยกลัวด้ามไม้กอล์ฟมากกว่า ถามจริงกอล์ฟทำไมว่ากีฬาประเภทนี้จริงๆเราตีไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะต้องเหงื่อออกรักแร้เหงื่ออะไรเขาถอดเสื้อตีไม่ได้
ฮะ มันคือการไม่ให้เกียรติสนามกอล์ฟ
แต่มันคือการให้เกียรติพี่ นอกจากกอล์ฟแล้วเราก็ยังบ้าการออกกำลังกายอะไรเล่นอะไรเป็นบ้าง
ครับ ฟุตบอลนี่คืออันดับหนึ่งในใจผมวิ่ง
ค่ะ ค่ะ
ว่ายน้ำ
เล่นกีฬาขนาดนี้นะหุ่นมันต้องฟิตมากเราต้องขอชมโชว์รูมคุณนิดนึง
อยากดูจริงเหรอ
เฮ้ยอยากดู
เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแต่ห้ามคิดอะไรกับผม
ไม่ได้คิดอะไรแต่บางส่วนฉันทำงานของฉันเอง
เหรอฮะ
ไหนดูดิ
อยากดูใช่ไหม
โอ้โห โอ้โห
ยังไงฮะ
เดี๋ยว
พอแล้วพอแล้ว
กล้องไหนกล้องไหน
นะ
ไหน
อันนี้เซ็นเซอร์หัวนมไว้นะ
เป็นผู้ชายมันจะมาอายอะไรไหนดูดิต้องให้แม่ดูกล้ามนะ
ฮะอ้าว โอ้โห อ้าวดู สัมผัสด้วยสัมผัสด้วย
มันจะเป็นอย่างนี้ถ้าเกิดสนิทกันเนี่ยมันจะกล้าเล่นนะอยากรู้จริงเลยเจอคนไม่สนิทกันจะกล้าทำขนาดนี้ไหมเราเนี่ยเป็นคนขี้เล่นแล้วก็ชอบอวดหุ่นชอบอวดว่า9
อะไรฮะ ละ
นิ้วอะไรอย่าง
จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้ชอบอวดหุ่นแต่คนในกองก็ชอบแบบโอ้อะไรเงี้ยปกติแล้วผู้ชายมันก็ต้องถอดเสื้อปกติ
เงี้ยจริง มันทรมานใจคน
บางคนก็แบบเอาไปถ่ายแล้วก็ไปลงทวิตเตอร์ซึ่งมันเป็นทวิตเตอร์ที่มีอยู่ใน มีกลุ่มเฉพาะของเขาอ่ะมันหลุดไปในนั้นผมว่าเฮ้ยมันหลุดไปได้ไงแต่เราไม่ได้ตั้งใจโชว์
เดี๋ยวก่อน
ครับ
ไอ้กีฬาประเภทนี้มันไม่น่าจะเล่นง่ายนะ
จริงๆแล้วเมื่อกี้ผมยังไม่ได้ตอบว่าทำไมถึงมาเล่น หนึ่งคือชื่อเหมือนผมสองคือทำไมเราตีไม่เป็นสามมันยากตรงไหนแต่ว่าพอมาเล่นแล้วเนี่ยยากที่สุดตั้งแต่ผมเคยจับกีฬามา
ถ้าสมมติถ้ายืนท่าอะไรไงไหนดูดินะ
อันนี้คือการจับไม้ คือเอานิ้วก้อยเนี่ยไปเกี่ยวกับนิ้วชี้ แล้วก็จับลงไปแล้วก็ใช้กล้ามเนื้อด้านข้างที่ยากที่สุดคือการใช้กล้ามเนื้อด้านข้างนี่แหละซึ่งแม่มีเยอะมากเลยนะ
ไม่ได้กล้ามเนื้อไขมัน
ไม่เคย เนี่ยนิ้วก้อยด้านขวาเกี่ยวไว้
นิ้วก้อยด้านขวาเกี่ยวโอ้ตายแล้วมึงยากมาก
แล้วก็ประกบลงไป
ประกบลงไป
ดึงสะโพกไปด้านหลังดึงสะโพกไปด้านหลัง
ดึงสะโพก
ดึงสะโพก เดี๋ยวก่อนนะ
ยังไงนะ
แม่ใส่แพมเพิร์สมาป่ะครับเนี่ย
แขนตึง
บิดอย่างนี้บิดอย่างนี้บิดอย่างนี้อย่างนี้
ปิ
แล้
ฟิน
วก็ บิดตี
โอ้โหไม่ได้แล้วอะเราไปคุยกันต่อ
ได้ครับ
ตีกอล์ฟนี่เป็นเรื่องยากนะแต่ว่าการตีกอล์ฟบนส้นสูงนี่ยากกว่าแต่แม่บอกยันนะจ๊ะเพราะแม่มีคอลลาเคนโกคอลลาเจนเสริมแคลเซียมเกรดพรีเมียมประกอบด้วยคอลลาเจน type 2 แคลเซียม L-threonate วิตามินซีและวิตามิน K ชงได้ทั้งน้ำร้อนและน้ำเย็นตัวเดียวจบครบใน1ซองช่วยเรื่องกระดูกและข้อพิเศษปกติ1กล่องนะคะ ราคา 3,200 บาทวันนี้นะคะเหลือเพียงแค่ 2,590 บาทไม่พอค่ะเราแถมกล่องใหญ่ให้อีก1กล่องนะคะแล้วกล่องขนาดพกพาให้อีก2กล่องแล้ว50สายแรกเราแถมขนาดพกพาให้อีก1กล่องรวมเป็นทั้งหมด5ชิ้นในราคา 2,590 บาทเพียงแค่คุณโทรมาที่1577หรือ Line แอดนะคะคอลลาเคนโกมีแอดข้างหน้าคอลลาเคนโกค่ะ พบกับช่วงของฝากนักกอล์ฟสนับสนุนโดย คอลลาเคนโกไม่ใช่แล้วแหละ อยู่วงการนี้มากี่ปีแล้ว
อยู่วงการนี้มา 9 ปีแล้วครับ
การเป็นพระเอกของเราเริ่มต้นจากอะไร
เริ่มมาจากการเล่นโฆษณาก่อนก็ไป cast โฆษณาอะไรอย่างเงี้ยครับตอนเป็นเด็กๆพอปิดเทอมเนี้ยเราก็จะขอป้า มาที่กรุงเทพก็มาอยู่กับพี่ชายแล้วก็จะมีโมเดลลิ่งเนี่ยมาเห็นแล้วก็ขอเบอร์เราไปแล้วก็จนเข้ามาเรียนในกรุงเทพครับเขาก็โทรกลับมาแล้วก็บอกอยากทำงานไหมอะไรเงี้ยเขาก็เลยพาไป cast เรื่อยๆ
เรื่อยๆของเรานานแค่ไหนกว่าเราจะได้เป็นพระเอก
ผมว่ามีเป็นร้อยครั้งตอนนั้นคือเขาให้ cast จนผมบอกว่าไม่ต้องโทรมาแล้วนะพี่
ทำไมไม่ได้งานเหรอ
กูไม่มีตังค์ไป <laughs> คือแบบมันเป็นแบบมันต้องเสียค่าเดินทางก็ต้องนั่งรถ3ต่อไปกลับก็วันหนึ่งแล้วผม
มันท้อไหม
โคตรท้อจนแบบ ผมไม่เอาแล้วเราก็ไม่ได้ชอบในวงการบันเทิงด้วย เราชอบอยู่เบื้องหลังแต่ว่าอย่างเดียวเลยนะที่ผมคิดอยู่ในใจคือ เพื่อเงิน
ไม่พร้อมที่จะมีใครเพื่อที่จะเลือกพ่อแม่ได้จริงๆเลยเหรอ
ไม่ใช่ว่าไม่เลือกแต่ว่าผมเลือกเขาก่อน
เลือกพ่อแม่ก่อน
สนับสนุนโดยคอลล่าเคนโก AMPM ขนมซูเฟ่แพนเค้กต้นตำรับแท้จากฮ่องกง
ทำไมต้องไป cast งานเยอะแยะขนาดนั้น
หนึ่ง เพื่อเงินอย่างเดียวเลยครับ
ทำไมเราจะเอาเงินไปทำอะไร
ก็ดูแลพ่อแม่แค่นั้น
พ่อแม่เราเป็นอะไรทำไมเราจะต้องพยายามขนาดนั้น
พ่อแม่ผมเป็นอะไรล่ะครับก็เป็นคนไม่มีบ้านเป็นของตัวเองเราไม่รู้หรอกเพราะเมื่อก่อนนะแม่กับป๊ารวยแต่พอเกิดผมมาปุ๊บ จนเลย
แล้วบอกว่าบ้านโดนยึดแล้วเราไปอยู่ไหน
ก็อยู่ที่นั่นแหละเขาก็ให้อยู่
แล้วพ่อทำงานอะไรตอนนั้น
พ่อเป็นช่างสีโรงงานเฟอร์นิเจอร์
เงินเดือนเท่าไหร่
8,500
แล้วแม่ไปไหนอะ
แม่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วแม่จะหนีเพราะว่าเล่นแชร์
เงินเดือนพ่อพอเลี้ยงลูก3 คนเหรอ
ป๊าก็ ให้ลูกหมดเลยตัวเอง ใช้คือซื้อกับข้าวแล้วก็หนังสือพิมพ์ที่ป๊าจะซื้อประจำกับปาท่องโก๋3 อย่าง
อะไรคือสิ่งที่เราเห็นพ่อแล้วเรารู้สึกว่า พ่อกูโคตรลำบากเลย
ก็มีอยู่ช็อตหนึ่งคือ ป๊าซื้อ ข้าวแกงมาถุงหนึ่ง แล้วก็ให้ลูกกิน ก่อน แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราต้องกินก่อน อะไรเงี้ยเราก็ไม่เข้าใจแล้วเรากินเสร็จแล้วป๊าค่อยมากิน
เราเห็นว่าเขาเราเพิ่งเห็น
เราก็เห็นแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ยกูกินเกือบหมดเลยทำไมป๊าแค่ซดน้ำแล้วกินข้าวแค่นั้นนะแล้วมีอีกช็อตหนึ่งคือ ห้องน้ำบ้านเราเต็มอ่ะ ป๊าก็บอกตื่นมากลางดึกเพื่อที่จะทำกลางคืนเพราะว่าไม่อยากให้คนอื่นเห็นแล้วก็แบบรู้สึกไม่ดีคือต้องมาตักห้องน้ำอ่ะ
ตักอึในห้องน้ำ
ใช่ใช่ใช่แล้วผมก็ไม่ get ผมก็บอกป๊าทำไมไม่ไปจ้างเขาอ่ะป๊าบอกว่า เรามันแพงเก็บเงินไว้ ในเมื่อป๊าตัก เราก็ต้องทำ ผมก็จะเป็นคนช่วยป๊า ผมรู้ <laughs> ตั้งแต่เด็กเลยคือพอเห็นอย่างเงี้ย มันทำให้ผมรู้สึกว่าอ๋อนี่แหละ ผมเกิดมาเพื่อดูแลเขา พ่อแม่ไม่ใช่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดแต่มันคือทุกอย่าง
ทุกอย่างแม้กระทั่ง ไม่พร้อมที่จะมีใครเพื่อที่จะเลือกพ่อแม่ได้จริงๆเลยเหรอ
ไม่ใช่ว่าไม่เลือกแต่ว่าผมเลือกเขาก่อน
เลือกพ่อแม่ก่อน
ถ้าเขารักเราจริงเขาก็จะอยู่กับเรา แล้วอาจจะรอเราก็ได้
มีอยู่ครั้งหนึ่งคุณเคยพูดให้พี่ฟังว่า ผมไม่มีตังค์หรอกนะแต่ ป้าปวดฟันช่วยเล่าเรื่องนี้นิดนึง
ผมคิดว่าความสุขของเราอ่ะคือการกิน แม่ปวดฟัน อะไรเงี้ยเราก็ไม่มีเงินแล้วเราก็รู้สึกว่าจะทำไงดีวะ ก็เลยแบบเอาของเราอะไปขาย ผมว่าของมันหาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่สิ่ง ที่สำคัญที่สุดคือสุขภาพ ของพ่อแม่
คุณเป็นคนที่ทุ่มเทมากกับพ่อแม่ซื้อบ้านให้พ่อแม่อยู่ได้นี่คือปมอย่างหนึ่งของคุณเลยคือการไม่มีบ้านเป็นของตัวเองจนคุณมีบ้านวันแรกที่พ่อแม่เห็นบ้าน ป้าพูดว่าอะไร
ป้าพูดกับผมคำหนึ่งว่าบอกป้าคิดว่าป้าตายก่อนแล้ว ที่จะได้เห็นบ้านหลังเนี้ย เขาดีใจมาก เขาดีใจ
สิ่งที่คุณตั้งใจไว้ว่าจะอยากทำให้พ่อแม่อีก
ก็แทบจะครบนะครับ แต่อย่างจริงๆคืออยากจะบวช คือสุดณตอนนี้
เชื่อไหมว่าความกตัญญูจะทำให้เรามีการมีงานหรือแบบ บทมันจะตกมันจะหล่นมันดันไม่ตกไม่หล่น
ตอนแรกไม่เชื่อ แต่ว่าผมรู้สึกว่า มันเกิดขึ้นกับผม
ยังไง
บางครั้ง ไม่มีเงินมันก็มีงานเข้ามา มันก็มีละครเข้ามามันก็มี สิ่งดีๆเข้ามา
คุณเป็นคนที่เศร้าได้ซาบซึ้งใจมากเลยอะ
ครับ
แล้วก็การเล่นเป็นพระเอกของคุณเนี่ยมันมาถึงจุดที่คุณจูบกับผู้ชายได้เมื่อไหร่เนี่ย
เมื่อไม่นานมานี้เองครับ
เรื่องอะไร
เรื่อง Club Friday ชื่อเรื่องรักซับซ้อนพี่ชอตเสนอบอกกล้าเล่นไหมกอล์ฟอะไรเงี้ย ทำไมผมจะไม่กล้า ผมพูดอย่างนี้
ชอบผู้ชายใจถึงอ่ะ อี moment ที่เราจะต้องจูบกันกับผู้ชายเนี่ย
ครับ
คุณคิดอะไรอยู่
จริงๆแล้วผมชอบคุยกับ partner คือแบบจะเอาแค่ไหน ถามเลย
ชอบมากเลยผู้ชาย
จะเอาแค่ไหนก่อน
จะเอาแค่ไหนเอาให้สุดค่ะคุณเอาให้สุด
โอเค ถ้างั้น ก็จูบจริงนะจูบจริงนะ
ลึกๆคิดอะไรหรือเปล่า
ตอนแรกไม่คิดเลยพอเล่นหลังจากเรื่องนี้ปุ๊บ เราชอบผู้ชายนี่หว่า
แหมมา
ผมจำ moment นั้นได้ทั้งหมดนะ
อะไร
ผมเล่นตอนถ่ายอ่ะคัดกิ๊ด พี่กูกรี๊ดแบบอีก๊อฟอีกนิดเดียวมึงจะเป็นแล้วนะ
คิดเลย
อะไรเงี้ยคือเขาอิน
คือคุณเล่นจนเขาเชื่อว่ามันเป็นไง
ใช่ มันมีสายตาในการแบบมองการจับการอะไรพวกนี้ครับ
อย่าจับเดี๋ยวของขึ้นอย่าเพิ่ง
<laughs>
คุณนี่แบบคือวิญญาณของนักแสดงจริงๆอ่ะปกติเราจะเห็นในฝรั่ง
ครับ
ที่เขากล้าเล่นขนาดนี้ไม่กลัวเวลาคนก็บอกว่าเอ๊ะหรือว่าชอบผู้ชายยังไง
ถ้ากลัวผมไม่เล่นหรอก ในทุกวันนี้เขาก็คิดว่าผมอะชอบผู้ชายบางคนก็ไดเรกมา
เอามีคนมาขอซื้อไหมโอ้ยตายแล้วพูดปากสั่น
ขอซื้อ
สนับสนุนโดย Kelly Cream เผยผิวสวยดูอ่อนเยาว์จนใครก็ทัก
ไม่กลัวเวลาคนก็บอกว่าเอ๊ะหรือว่าชอบผู้ชายยังไง
ถ้ากลัวผมไม่เล่นหรอก ในทุกวันนี้เขาก็คิดว่าผมอะชอบผู้ชายบางคนก็ไดเรกมา
เอามีคนมาขอซื้อไหมโอ้ยตายแล้วพูดปากสั่น
ขอซื้อ ก็มีนะครับกินข้าวไหมอะไรเงี้ยก็บอก
กินข้าวหลามไหม
ข้าวหลามไหมอะไรเงี้ย
คุณก็ถามเขาไปกินข้าวหรือกินข้าวหลาม
ผมก็เลยถามเขากลับไปว่ากี่บาทครับ
มา
<laughs> เล่นแต่จะเป็นผู้ชายนะ
เป็นแต่ผู้ชายเหรอ
ส่วนใหญ่ผู้หญิงก็มีแต่ว่ามีผู้ชาย
มีผู้หญิงอายุมากๆเข้ามาบ้างไหมอันนี้ไม่ได้ถามเข้าตัว
อะไร
ถามจริงๆเขาเป็นผู้หญิงอายุมากกว่าแต่เขาไม่ผูกมัดมันจะเป็นทรงไหนยังไง
เอ๊ะมันคุ้นๆนะ
ไม่ของกูเลยแล้วไม่เกี่ยว
อ๋อเหรอ หนึ่งเลยผมไม่มีแฟนถ้าผมไม่มีแฟน
แล้วตอนนี้มีไหม
ตอนนี้ไม่ก็อย่างที่บอก
อะไรอะไรอะไรล่ะอะไรล่ะเป็นอะไรล่ะ
เพิ่งแบบ
เพิ่งจะว่างๆอยู่
ว่างๆอยู่สามผมถูกใจที่ผม
สเปคผู้หญิงของคุณที่คุณวาดไว้ในหัว
จริงๆผมไม่มีสเปคนะแฟนผมแต่ละคนที่ผ่านมา ไม่เหมือนกันเลยสักคน
แต่สวยทุกคนอย่ามา
ก็สวยไงก็ต้องสวย
สวยทุกคนเห็นว่าคุณชอบผู้หญิงสวย
อ่ะใช่ครับ
ถ้าไม่สวยแต่เก่งเลิศเรื่องนั้น
ก็ ตอนนี้เหรอ
เอา ทำไมล่ะ
<laughs> ก็ไม่รู้อะครับ
ไม่ได้กำหนดไว้ชอบคนคุยรู้เรื่องก่อน
มากกว่าครับ
โอเควันนี้ขอบคุณคุณก๊อฟมากนะคะขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณจะรักผู้ชายคนนี้อีกเลยอะแต่ว่านึกในใจแล้วว่ากตัญญูกตัญญูจะดูซิว่าเขาจะกตัญญูต่อผู้หญิงบ้างไหม <laughs> คนนี้มีซิกแพคใช่ไหมคุณ
ครับ
เดี๋ยวเรามีนัดกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งซึ่งมีซิกแพคเหมือนกัน โอ้ยอยากมีอยากมีอยากมี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่คิมทำไมแบบรู้สึกแบบว่า happy เสียเหลือเกิน
ปกติจะแห้งมากกว่านี้น้ำเดิน ผู้ชายมีซิกแพคมาอ้าวพอพูดถึงซิกแพคหนูก็มีซิกแพคชมพู่
หนูก็มีแต่หนูไม่ใส่ใจเรื่องหนูแล้วทำไมไม่ชวนหนูเข้ามาดูซิกแพคผู้ชาย
อะไรจ๊ะ
เมื่อกี้
ถ้าเธอมาฉันจะได้ไหมอะ
ว้ายหนูก็มีลูกมีเต้าแล้วแม่
ไม่ได้ไม่ได้ผิวดีดี
อู้ขอบคุณค่ะ
ลูกโตแค่ไหนแล้วเนี่ยตอนนี้
ตอนนี้ก็ประมาณขวบกว่าๆแล้วค่ะ
คนที่ท้องเนี่ยนะเขามันจะต้องมีฝ้าขึ้นสังเกตปะ
ใช่
แล้วก็ผิวเผลอไปหมดเละตุ้มเป๊ะ
ตอนแรกหนูก็ไม่คิดว่าจะเกิดกับหนูเพราะว่าหนูเป็นคนค่อนข้างดูแลตัวเองเหมือนกันอยู่ดีๆพอท้องปุ๊บตอนลากยาวมากลายเป็นคนผิวแห้งแต่หลังท้องเนี่ยก็อยากจะกลับมาดูแลตัวเองแต่ด้วยเวลาก็ไม่ค่อยอีกกลับมาทำงานเร็วแล้วก็ดูแลลูกเองไม่ได้จ้างพี่เลี้ยงแบบว่า 100%
นอนน้อยด้วยนอนน้อย
นอนนะแต่นอนน้อยและไอ้ปัญหาที่มันลามมาคนไม่ค่อยเห็นนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็จะใช้เมคอัพช่วยปิดบังเป็นเมืองมายานะคุณผู้ชมนะแต่ว่าอันนี้คือหน้าสดในช่วงนั้นที่มีปัญหาแล้วมันก็ลากยาวมาผิวแห้งกร้านจับไปนะผิวดูหยาบกระด้างมากแล้วพอผิวแห้งปุ๊บมันก็มาหลายจุดเลยไอ้ตรงใต้ตาเอยริ้วรอยนะหางตาก็มาไอ้ตามหน้าผากเนี่ยร่องมันก็มาคุณผู้ชมฝ้ากระจุดด่างดำมาหมดเลยแล้วช่วงนั้นนะพอมันเกิดอย่างนั้นกับหน้าเราอะดูโทรมหน้าสดไม่รอด คนรอบข้างทักเราก็ไม่เท่าไหร่พอสามีทักเนี่ยมันปวดใจนะคุณผู้ชม <laughs> วันดีคืนดีนางก็มองหน้าแล้วก็แบบหนูแต่งหน้าหน่อยไหมสามีไม่ค่อยพูดนะเป็นคนไม่ค่อยพูดอะเป็นคนเก็บอาการแต่ถ้าพูดขนาดนี้แสดงว่าไปดูกระจกหน่อยไหมก็เลยมาฉุกคิดแบบเฮ้ยสงสัยมันเริ่มแบบทำให้คนข้างกายทักอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหว ก็พยายามนะพยายามดูแลตัวเองนู่นนี่นี่นั่นอะไรที่เขาบอกว่าดีเราก็พยายามสรรหามาลองแต่มันก็ยังไม่ค่อยตรงจุดกับเราที่เราเป็นปัญหาเงี้ยค่ะแต่บังเอิญมีวันหนึ่งหนูไปงานประกาศรางวัลสุดสัปดาห์ ไปเจอพี่คาร่าพลสิทธิ์เป็นแฟนคลับเขาอยู่แล้วนะแล้ววันนั้นเขาไปรับรางวัลก็ไปถ่ายรูปกับเขาข้างๆแล้วก็แบบทำไมผิวเขาดีจังเลยอะถ่ายรูปเสร็จแล้วมีจังหวะแอบกระซิบถามพี่ดูแลตัวเองยังไงอะคะหนูมีปัญหามากเลยตอนท้องแล้วหลังคลอดมันก็เป็นเยอะมากเลยค่ะเขาก็บอกว่าเขาใช้นี่ตัวนี้ Kelly Cream นี่เลยเขาบอกพี่คาร่าดูแลตัวเองด้วยตัวนี้หนูก็เฮ้ยตัวเนี้ยหนูเคยได้ยินมานานแล้วนะ Kelly Cream อะแล้วมันดียังไงทำไมพี่คาร่าใช้แล้วมันแบบเห็นผลว่าเขาเป็นแบบนี้ในวัย55กลับมาก็เลยหาข้อมูลก่อนเลยตัว Kelly Cream เนี่ยนะคะเขามีสารสกัดจากใต้ทะเลซึ่งสารสกัดจากใต้ทะเลนะต้องบอกว่าราคาสูงหายากแล้วก็มีคุณภาพคือมีอะไรบ้างต้องบอกว่าตัวเด่นๆของเขาเนี่ยนะคะก็คือสารสกัดจากไข่ปลาแซลมอนแล้วก็เมือกปลาดาวซึ่งเจ้าสองตัวนี้นะคะเขาจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นเอาล่ะเรารู้แล้วว่ามันแบบมีส่วนผสมประมาณนี้โทรสั่งเลยจ้ะซื้อเลยจ้ะลองซื้อมาก็ได้กระปุกมาเป็นแบบนี้นะถ้าคุณผู้ชมพอได้มาชมพู่ก็ลองเปิดดูก่อนเลยเพราะว่าเป็นคนไม่ชอบเครื่องสำอางกลิ่นแรงเพราะจะรู้สึกว่ามันมีส่วนผสมที่มันไม่สมควรใส่เข้าไปแต่ว่าตัวนี้คือมันจะหอมเบาๆสดชื่นมากๆเลยนะแล้วพอได้มาเสร็จปุ๊บก็ลองดูเนื้อครีม ป้ายมาอย่างนี้ปึ๊บ
ดูมันข้นๆเนาะ
หนูจะทำให้ดูว่ามันเป็นอย่างนี้ด้วยนะแม่เห็นปะเห็นไหมพอตกแล้วมันจะเป็นแบบนี้ชอบนะด้วยความที่มันเป็นเมือกอย่างนี้แสดงว่ามันเข้มข้นเอ๊ะแต่เข้มข้นอย่างเงี้ยเหนียวเหนอะหนะหรือเปล่าก็เลยลองทาแต่พอทาปุ๊บความหนืดเมื่อกี้เห็นไหมพอเกลี่ยปุ๊บหายเลยจ้าไม่เหนียวเหนอะหนะทีนี้เราก็ใช้มาเรื่อยๆใช้ง่ายมากคุณผู้ชมกระปุกเดียวอยู่ไม่ต้องมามี eye cream ไม่ต้องมามีทาคออะไรทั้งนั้นเช้าแล้วก็ก่อนนอนเท่านั้นแต่ก่อนนอนชมพู่มี trick แบบนี้ชมพู่จะใช้เป็นเหมือน sleeping mask เลยเพราะว่าก่อนนอนเราล้างหน้าอะไรเสร็จแล้วใช่ไหมเราทาเขาอะหนาหน่อยแล้วก็นอนไปตื่นเช้ามาจะรู้สึกว่าผิวมันสดชื่นผิวมันจะดูนุ่มชุ่มชื้นขึ้นต้องบอกเลยว่าริ้วรอยตามหน้าผากหางตาแลดูจางลงผิวก็จะแลดูชุ่มชื้นขึ้นจากที่เราแห้งๆจับๆไปที่มันแห้งกร้านอ่ะและผิวก็แลดูสว่างกระจ่างใสขึ้นโดยที่ทุกวันนี้นะชมพู่รองพื้นน้อยไม่ต้องแต่งหน้ากลบหนาๆมีช่วงนึงชอบแต่งหน้าหนาๆไม่ได้อยากแบบเปรี้ยวหรืออะไรนะพยายามกลบริ้วรอยพยายามกลบปัญหาต่างๆแต่ตอนนี้พยายามเผยผิวคือพยายามลงเบาๆกินแก้มส้มๆเกาหลีเกาหลีอะไรเงี้ยก็รอดชมพู่อะใช้ตัวนี้เองเพราะพี่คาร่าเลยพอพี่คาร่าแนะนำอยากลองจริงๆเพราะเห็นเขา55แล้วพอลองแล้วเห็นผลลัพธ์ก็เลยกล้าโชว์หน้าแล้วก็กล้ามาบอกต่อทีนี้ถ้าคุณผู้ชมฟังอยู่นะมีปัญหาผิวแบบที่ชมพู่เคยเป็นนะอยากให้ลองเปิดใจใช้ Kelly Cream ดูค่ะรับรองไม่ผิดหวังจริงๆลองเถอะ
ขอโปรด่วน
มาทั้งทีไม่มีโปรได้อย่างไรรีบกดเบอร์โทรศัพท์เลยนะคะที่เบอร์ 02-123-1440 จำเบอร์กดเบอร์เอาไว้จะได้อะไรบ้างวันนี้ได้นี่เลยค่ะ Kelly Cream นะคะ1กระปุกปกตินะราคา 4,500 บาทวันนี้ไม่ได้แค่1กระปุกค่ะจะแถมไปอีก1กระปุกในขนาดเท่ากันด้วยนะคะยังไม่พอแถมขนาดพกพาอีก2กระปุกด้วยกันนะคะ4ชิ้นนี้จ่ายในราคา 2,900 บาทแต่วันนี้พิเศษอีกถ้าโทรทัน50สายแรกนะจ๊ะแถมไปเลยจากใจป้ำนี่มูดโฟมเนื้อนุ่มไปอีก1ขวดนะคะวันนี้เท่ากับทั้งหมด5ชิ้นนะคะจ่ายเพียง 2,900 บาทเท่านั้นคุ้มมากๆจากราคาเต็มนะ10,000 กว่าบาทรีบโทรมาค่ะ 02-123-1440 ค่ะหรือ add ไลน์ทิ้งสิทธิ์ไว้ก็ได้นะคะที่ @kellycream มีแอดนำหน้านะ @kellycream ค่ะ
เดี๋ยวถ้ายังไม่มีตังค์เงินเดือนยังไม่ออกทำไงได้อะ
โทรมาจองสิทธิ์ไว้ก่อนสิจ้าสามารถตัดบัตรได้รูดการ์ดได้จ่ายเงินปลายทางคือรับของแล้วเห็นของแล้วค่อยจ่ายเงินก็ได้จองสิทธิ์ก่อนจ่ายทีหลังบอกได้เลยว่าอยากได้วันไหนส่งที่ไหนส่งฟรีทั่วไทยด้วยกับ Kelly Cream นะคะเอาระหว่างที่กดโทรกันอยู่เนี้ยขอให้ทัน50สายแรกนะใครใช้เคลลี่บ้างที่ชมพู่รู้จักตอนนี้นะแล้วถ้าพูดไปแบบโอ้โหแต่ละคนว่าแล้วเชียวพี่ดี้ชนานา57แล้วนะคนเนี้ย
โอ้ยอันนี้สาว 3,000 ปี
โอ้โหดูแลตัวเองดีมากพี่คาร่าพลสิทธิ์55ผิวดีมากจริงๆพี่ก้อยสรัญญา
อืม
คนนี้62นะต้องบอกว่าผิวเขาดีได้ขนาดนี้นะในวัย60ขึ้นเนี่ยถือว่าเซอร์ไพรส์กับ Kelly Cream มากๆย้ำโปรอีกรอบดีกว่านะคะ50สายหมดแล้วเหรอเอายี่พิเศษสำหรับพี่คิมแล้วก็รายการนี้นะคะชมพู่เพิ่มให้อีก10นาทีก็แล้วกันไม่จำกัดสายรีบกดเบอร์โทรศัพท์มาค่ะที่ 02-123-1440 หรือว่าถ้าโทรไม่ทันโทรไม่ติดนะ add ไลน์ไว้ก่อน @Kelly Cream Kelly Cream กระปุกปกตินะ 4,500 บาท แถมอีก 1 กระปุก แถมพกพาอีก 2 แถมมูสโฟมเนื้อนุ่มอีก 1 เป็น 5 ชิ้น จากหมื่นกว่าบาทจ่ายแค่ 2,900 บาทเท่านั้น เซตนี้ถ้าได้ไปใช้ได้นานกว่า 3 เดือนนะคะ รีบโทรเลยค่ะ 02-123-1440 นะคะ โทรมาก่อนถ้าสายไม่ว่าง add ไลน์มา @Kelly Cream มี at นำหน้านะ @Kelly Cream 10 นาทีนี้เท่านั้นนะคะ ขอให้ทันนะคะ
ในวัยอย่างรุ่นพวกพี่เนี่ยหาของดีๆที่จะใช้ยากมากนะ
ต้องให้มันโดนผิวกับคนไทยด้วยหนูอยากให้เปิดใจลองเพราะว่า
แต่ต้องลองก่อน
ต้องลองอยากให้เปิดใจลอง
ลองก่อนเลยลองโทรมาก่อนแล้วก็เอาไปใช้สักชุดหนึ่งสักกระปุกหนึ่งดูก่อน
ใกล้หมดเวลาแล้วนะคะให้จริงๆพิเศษแต่เฉพาะรายการนี้ราคานี้นะคะ 02-123-1440 หรือว่า @Kelly Cream นะ 5 ชิ้นย้ำว่า 5 ชิ้นนะแต่จ่ายเพียง 2,900 บาท
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะคุณชมพู่มาก
ขอบคุณค่ะ
ๆ เลยค่ะสัปดาห์หน้านะคะจะเมาส์กับใครติดตามได้ทุกวันอาทิตย์เวลา 3:30 น.ทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 นะคะหรือดูย้อนหลังได้ที่ MY CHANNEL Official ค่ะวันนี้ลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ สเปคเราสูงมีพอสมควรนะ
สูงเหรอแม่
มีสไตล์
ใช่
ขาวๆด้วยอันเนี้ยนวลเลย
นวลเลยเหรอ
ไปเจอมัน
ใครอ่ะ
เรากับพ่อเราเหมือนกันมากมันเหมือนกับส่องกระจกแล้วมันต้านกันเองอยู่ในกระจกนั้นอะ
เออใช่ใช่
เป็นไหม
มี